All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again.
มีอารมณ์ดีจริงๆเลย อ่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่หนูแนนพร้อมกับรายการ PhyStyle ว้าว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 นี่รายการของเราจะมีอะไรมาให้ดูกันนะ น่าสนใจจริงๆเลย เดี๋ยวนะคะนี่เสียงอะไรอะอะไรอะ อะไรนะทำอะไรของเธอนะเออเออ อะไรนะ อะไรมันติดของเธออย่างนี้นะเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ อย่างนี้เราจะต้องไปถามพี่ด็อกเตอร์จิ้งจือกันเลยค่ะป้าไปพูดเดี๋ยวพี่คุณพี่แนนจะพาไป มามานี่มานี่ตามมานี่อ๋อสวัสดีค่ะด็อกเตอร์จิ้งจือ
อ้าวเอิงเอิงเอิงกับแนนมีอะไรหรือ
มีเรื่องจะปรึกษา ไม่มีค่ะ ดูสิค่ะคือมันเป็นอย่างนี้อ่ะด็อกเตอร์ มันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเป็นอย่างนี้ดูสิ โอ้พระเจ้ามันวิเศษนะ ด็อกเตอร์อธิบายได้เปล่าคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ดูด็อกเตอร์นะ งั้นเราไปดูกันเลยว่ามันเกิดขึ้นเพราะอะไร จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเราก็เรียกว่าปรากฏการณ์ไฟฟ้าสถิตนั่นเอง
อ๋อ
ต่อไปเราก็ไปดูการทดลองที่เกี่ยวกับไฟฟ้าสถิตกันเลย
All together is good. I just wonder if you like me. I can show.
อุปกรณ์ในการทดลองก็คือ ลูกโป่งแล้วก็เศษกระดาษ นะเศษกระดาษเราก็จะทำกันแบบนี้ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อ่าลูกโป่งการทดลองของเราก็คือเอามาถูที่หัวแบบนี้นะถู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 ไป อ่าเสร็จแล้ว ลองมาดูว่ามันจะดูดขึ้นไหม น้องๆดูนะคะ โอ้โห อ่าเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวไปดูด็อกเตอร์จิ้งจือกันว่าเขาจะอธิบาย
คือวัสดุนั้นจะต้องมีประจุบวกและประจุลบที่เท่ากันหรือที่เราเรียกว่า ฉนวนทางไฟฟ้านั่นเอง
น้องๆรู้ไหมว่าสมมุติว่าเราเอาลูกโป่งมาถูกับผมเราแบบนี้จะทำให้เกิดการแยกประจุไฟฟ้าทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตเกิดขึ้นนั่นเอง ใช่แล้ว
ปรากฏการณ์นี้จะทำให้ประจุไฟฟ้าขั้วบวกและขั้วลบบนวัสดุเนี่ยมีไม่เท่ากันส่งผลให้เกิดการดึงดูดกันและก็ผลักกันหรืออาจจะเกิดประกายไฟขึ้นเลยก็ได้
ดูกัน พักกัน
จากการทดลองเมื่อกี้เราก็สรุปได้ว่า ผมของเราจะถ่ายเทประจุลบไปสู่ลูกโป่งทำให้ลูกโป่งสามารถดูดกระดาษที่มีประจุบวกขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ
อืมสังเกตง่ายๆได้ว่าเมื่อมีอากาศแห้งมากๆเนี่ยเช่นในฤดูหนาวใช่ไหม จะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตขึ้นที่ผิวหนังของเราเลย
เมื่อเรานำมือของเราไปแตะโลหะ อย่างเช่นลูกบิดประตู ก็จะทำให้เกิดการถ่ายเทประจุจากฝีมือของเราไปสู่ลูกบิดประตูนั้นนั่นเองทำให้เราเกิดอาการเหมือนมีไฟ
ฟ้าช็อตแบบนี้เลย
เด็กๆเข้าใจไหมคะ
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะ
แบบนี้นั่นเองนะคะ
น้องๆ ลองมาทำความรู้จักกับเครื่องวันเดอร์กราฟเครื่องที่กำเนิดไฟฟ้าสถิตกันเถอะ
เครื่องแมกกราฟคือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสถิตนะครับทำงานโดยการนำวัตถุมาขัดสีกันจนเกิดประจุไฟฟ้า แล้วก็ประจุไฟฟ้าไปเก็บไว้ที่โดมครับ เมื่อนำโลหะอีกก้อนหนึ่งไปใกล้นะครับก็ทำให้เกิดการถ่ายเทประจุจนเห็นเป็นประกายไฟเหมือนฟ้าผ่าครับ เมื่อเราไปจับที่โดมนะครับประจุนี้มันจะถ่ายโอนไปสู่ทุกบริเวณโดยเฉพาะบริเวณที่อยู่ปลายสุดก็คือเส้นผม ปรากฏว่าประจุชนิดเดียวกันนะครับทำให้เกิดแรงผลักมากที่สุดแล้วทำให้ผมกางออกครับ
น้องๆ รู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าน้ำที่ไหลส่วนมากจะเป็นเส้นตรงแต่วันนี้พี่หมิวมิวและพี่นิดหนึ่งจะมาทำการทดลองทำให้น้ำเนี่ยไหลโค้งได้ไปดูการทดลองกันเลย น้องๆ รู้ไหมว่าสาเหตุที่ทำให้เกิดการไหลโค้งของน้ำก็คือการที่เรานำลูกโป่งมาถูกกับเส้นผมของเราทำให้ลูกโป่งได้รับอิเล็กตรอนหรือประจุลบจากเส้นผมของเราทำให้สามารถดูดกับประจุบวกที่มีอยู่ในน้ำได้ทำให้น้ำเกิดการไหลโค้งนั่นเอง
เข้าใจหรือยังคะหนูเอ๋ย
เข้าใจแล้วค่ะ
สำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดเวลาเพียงเท่านี้พบกันใหม่กับ PhyStyle
All together is good. I just wonder if you like me. I can show you my love, here it is. Don't be shy again. Oh, my darling, you're right. Truly I have sweet song tonight, 'cause I wanted to stay overnight. Don't be coy again.